จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตัวละครชายในเกม ROV เปลี่ยนเป็นผู้หญิงค่ะ และก่อนอื่นเลยนะคะช่องเราสนับสนุนโดยเพจพ่อมด Clever Pay ค่ะสะดวกปลอดภัยรวดเร็วว่าใช้แค่
ไอ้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 อุ้ยเจ็บจังเลย มาหลอดเจ็บ ยา
Open ID เท่านั้นค่ะ
อีฮ่า
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะจิ้มเลยที่ลิงก์ด้านล่าง
คลิปนี้กูก็ยังโดนเหรอ มาลอตซี่เจ็บจังเลย
ลาวิล skin ที่เราใช้ก็คือ skin หก ปีของลาวิล และเมื่อเปลี่ยนเขาให้เป็นสาวสวยน่ารักตามสไตล์อนิเมะ ผลที่ได้คือ น่ารักเวอร์เวอร์ถึงออกจะเป็นสาวที่พูดมากสักหน่อย แต่ก็น่ารักใช่ย่อยนะเนี่ย
จริง ๆ แล้วหนูอยากมีเรื่องที่คุยกับซาต้านะแต่ซาต้าช่วงนี้เขาไม่ค่อยจะว่างเลยทำไงได้ก็บอกไปกินส้มตำแต่ซาต้าไม่ชอบกินส้มตำซะได้อะ
พูดมากจริงๆด้วยอ่ะ ไปคนต่อไป ซาต้า และนี่ก็คือ skin ที่เราใช้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ แซบเวอร์ ถึงหน้าตาจะเบี้ยวๆหน่อย แต่แซบใช่ย่อยนะซาต้า
ใครมาแหวกขากางเกงซาต้าเนี่ย
คนต่อไป อันเลน skin ที่เราใช้ก็คือนี่ แล้วผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือ แม่เจ้าโว้ย น่ารักจัดจัด
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ ปกติหน้าอกผมไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นี่ คนต่อไป มูราด skin ที่เราใช้จะเป็น skin Miracle ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ แม่เจ้าโว้ย สวยชะมัด แต่ขลุ่ยหายไปไหนอะ
อะก็ขลุ่ยหายอะ
คนต่อไป ทูเลน และนี่ก็คือ skin ที่ใช้ ส่วนนี่ก็คือผลลัพธ์ อุบะ หน้าตาคุ้นๆ เหมือนตัวละครเอกในเกม Last of Us
ทาดา
คนต่อไป <sighs> ไม่อยากจะทำเลย ฟอเรนติโน และนี่ก็คือ skin หก ปีที่เราใช้ แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์ งูยน่ารักเวอร์ผิดกับที่คาดไว้ลิบลับเลย นึกว่าจะติดหนวดออกมาด้วย
ดิจิตัล
คนต่อไป ขวัญใจแม่ยกชาวแสงสว่าง น้องไบรท์นี่ก็คือน้องไบรท์ส่วนนี่ก็คือน้องไบรท์ที่โตเป็นสาวแล้ว โตมาเป็นสาวเท่มากเลยลูก
หนูงัดได้หมดเลยค่ะ จัดมา
คนต่อไป นาคลอส skin ที่เราใช้ก็คือ skin อนิเมะ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ งุยน่ารักมากเลยลูก แต่กูไม่อยากเจอมึงใน rank เหลือเกิน
ผิวไหวเหนือสายน้ำ
และคนสุดท้ายได้แก่ เอเลนดอร์พ่อหนุ่ม taste ดีแห่งเกม ROV เมื่อกลายเป็นสาวสวยแล้ว ก็จะประมาณนี้ สวยจัดจัดๆน่ารักเวอร์ รูปร่างหน้าตาบอกเลยว่าน่ารักและก็สวยจัดจัดๆส่วนคนสุดท้ายไม่เกี่ยวกับ
คุณเธอคะ
ROV แต่อยากเอาลงเพราะมันสวยมาก คุณจ่าเองค่ะ บอกเลยว่ามันสวยเลิศเชิดปังมากยุยุบดบดไปค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่านะคะ บ๊ายบาย